ไม่ได้ออกงานอีเวนต์มาสิบกว่าปีสิบป่ะ ไม่เคยได้เจองานอีเวนต์มาสิบสิบปีแล้วเนาะ ไม่เคยออกอีเวนต์มา
ข่าวใส่ไข่
เออทำแต่รายการทีวีก็ไม่เคยเจอคนแบบอยู่ดีเป็นโรคบ้าขึ้นมาแบบว่า
ตื่นเต้นแค่ไหนคะพี่
มันมีความตื่นเต้นนะแม่
เป็นคนที่แบบว่าก็คือจะทำงานเหมือน รูทีนกรอบเดิมๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พอเราขึ้นเวทีมันมีคนกรี๊ดให้เราเยอะ
เออมันไม่เคยแบบว่าเราจะเจอแต่คนแบบว่าอยู่ อยู่เหมือนเดิมอ่ะ
ดู ดูมีพิรุธนะแม่บนเวทีเมื่อกี้ดูแบบ
เออแบบเออเลิก
บอกเลย
ทำอะไรทำ
เลิกหน่อยค่ะ
ทำยังไง
ทำอะไรไม่ถูกเพราะว่าครั้งหนึ่งเคยเคยอยากได้เงินเยอะๆน้อง
จ้ะ
ทำพิธีกรอีเวนต์อ่ะเขาก็ให้เงินเรามาตั้งเป็นแสนอ่ะ
เออ
บอกพี่มดทำพิธีกรให้หน่อยเปิดตัวอะไรเงี้ย
จ้ะ
แล้วเรากำลังจะขึ้นเวทีคือยื่นไมค์ให้คนอื่นทำเลยอ่ะแล้วก็ต้องเรียกไอ้นุ้ยหรือปุ๊กโกะมาทำต่ออะไรเงี้ย
เออ เออ
ไม่ ทำไม่ได้มันกลายเป็นโรคโรคจิตชนิดหนึ่งว่าแบบไม่ไม่มีความมั่นใจเวลาเจอคนเยอะๆแล้วอ่ะ
แต่แต่วันนี้เราทำได้แล้วนะคะใน
ได้ไหม
ได
ใช่ในฐานะ
้
ไม่รู้อ่ะ
brand ambassador ด้วยไม่ได้
เมื่อกี้จะโชว์ร้องเพลงนะคะแม่
ไม่ไม่ได้
เหตุผลที่พี่มดยอมรับพรีเซนเตอร์นี้นะคะ
เหตุผลที่รับ
ตอนแรกมันจะปฏิเสธไปเลยสามโอ้อย่างที่เขาพูดนะฮะหกเดือนเจ็ดเดือนคือไม่เอาเลยคือว่ารู้สึกตัวเองกับตัวหมูตอนจะให้มานั่ง Slim Concept มันมันไม่ไหวอะไรเงี้ย คือมันจะผอมได้ยังไงอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าเฮ้ย
จ้ะ
เราแค่ อยากจะดูสุขภาพดีอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เริ่มไปออกกำลังกายเนี่ยอย่างที่บอกมือไปชกมวยอะไรเงี้ยแล้วก็ ตัวเองก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันก็ได้ตัวเนี้ยเป็นตัวช่วยถ้า เอวเราลงสักนิ้วหนึ่งไม่ต้องสองนิ้วหรอกเพราะว่าในชีวิตเกิดมาไม่เคยผอมลง
อืม อืม
ถ้ามันลง ก็จะรับทำงานอะไรเงี้ย
ทุกอย่างต้องเขาพูดการออกกำลังกายเหรอแม่
ทุกอย่างมันต้องออกกำลังกายอยู่แล้วน้องถ้าทาให้ตายกินให้ตายมันไม่ออกกำลังกายก็อ้วนอยู่ดีอ่ะ
หรือหรืออาจจะเป็นเพราะแบบพรีเซนเตอร์ค่าตัวพรีเซนเตอร์แปดหลักจุก
อ๋อไม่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  ก็ก็ก็เขาก็สู้แหละแต่หมายถึงว่า
อ่า
แต่ก็คือโอเคแหละ
เรียกว่าเงินไม่ถึงไม่รับ
ไม่ไม่อ้อยรับค่ะมีดีรับหมดละ
แต่ว่าก็ปังมากเลยครับพี่เห็นมีพรีเซนเตอร์หลายตัวมากเลย ผ่าน
เยอะเหรอเออตั้งแต่ตัวเองก็งงตัวเองเหมือนกันอยู่ อยู่มาเมื่อกี้เพิ่งรู้ถามพี่สมศักดิ์กี่ปีโอ้ยี่สิบปีเนาะก็เพิ่งมาสอง สองสามปีเนี้ยแหละฮะที่แบบมันก็แปลกๆว่าอยู่ดีๆมันก็เยอะขึ้นมา
คือมั่นใจในการแต่งตัวมากขึ้นเริ่มเปิดอกเริ่มอุ้ยอะไร
โอ้เหรอไม่รู้วันนั้นมันไม่ได้มีอะไรเลยอ่ะก็แค่แบบว่า หาเสื้อเสื้อที่เขาทำมาให้เขาเอาซื้อมาให้ก็เลยเอามาใส่กันนะแล้วกลายเป็นแบบสงสัยอ่านข่าวแตงโมด้วยมั้งใช่ไหม ว่าน่าเป็นคน
แต่คนก็แชร์ภาพนั้นเยอะเราเขินไหมคะเออ
ก็ไม่เคยมีคนแชร์เยอะขนาดนั้นก็
อ่า
ก็เคยเห็นคนส่งมาให้ดูเยอะอะฮะ
เรียกว่าแซ่บขึ้นได้ไหมคะ
ไม่แซ่บอะฮะเหมือนเดิมแก่ลงฮะ
โอ้ย อ่า
บรรยากาศวันนี้เหมือนเข้าวงการใหม่ๆเลยค่ะพี่
เนี่ยตอนนี้แบบสัมภาษณ์ก็ยังตื่นเต้น เหมือนดัดจริตเนาะ แต่มันเป็นอยู่ดีๆเมื่อก่อนก็เคยคุยกับ ทุกคนอ่ะเฮ้ยเมื่อก่อนเราก็รวยมาจากอีเวนต์นี่หว่าอะไร
เรื่องของพุฒจุ๋ยแม่ในวันนั้น
ค่ะ
แม่แม่อยากพูดอะไรบ้างคะ
โอ้โหมดดำได้ขอโทษน้องพุทธไปเลยนะแบบว่าพุทธ พี่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ
จ้ะ
หมายถึงพี่ก็แค่ถามน้องว่า เฮ้ย รู้สึกว่าผิดนะแล้วเราแต่เป็นทางที่รู้สึกปกติเราโดนทัวร์ลงหรืออะไรอย่างเงี้ย เราจะรู้ว่าเราทำอะไรผิด
จ้ะ
ปากเสียอะไรไปพูดอะไรคอมเมนต์อะไรแรงเกิน แต่พุทธจุ๋ยอะ คือทำอะไรผิดก่อนยังไม่รู้เลยอะเหมือนกับเราก็คุยกันปกติอย่างที่รู้ว่าพุทธมันก็เป็นเด็กของ
อืม
นี่เหมือนกันถูกต้องไหมฮะแล้วก็มีการพูดคุยกันปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็สงสารแต่เราก็รู้ว่า
อืม
ได้แต่ขอโทษ น่ะ พุทธ พี่ขอโทษแบบจากใจเลยพุทธบอกพี่พุทธมันก็เรียกว่าแม่นะ
จ้ะ
แม่ไม่เป็นไรเลยแม่พุทธไหวแล้วยิ่งพูดเขาว่าพุทธไหวแล้วแบบเห็นน้ำตาพุทธเนี่ย
อืม เรายิ่งไม่ อืม
เฮ้ยรู้จักพุทธอยู่กันด้วยกันมาเป็นสิบสิบปีแบบ
ไม่เคย
ไม่เคยเห็นไอ้พุทธ ก็ได้แต่ขอโทษน้องฮะ
ค่ะอย่างเจตนาของเราในวันนั้นที่เราถาม ไปอะ
เจตนาจริงๆคือเรื่องพวงหรีดเพราะพวกเราอะสั่งที่คุยว่า
เออๆ
จะสั่งระงับพวงหรีด
จ้ะ
เพราะว่าทุกคนสั่งพวงหรีดกันหมด แล้วก็ทุกคนก็ตกใจฮะว่าทำไมแบบว่าอ๋อเขาไม่รับพวงหรีดแล้วเราจะส่งกันไปทำไม
เออ
จุ๋ยก็กำลังหันไปแบบไป cancel พวงหรีดมันทำก็ cancel พวงหรีดเสร็จแล้วให้ให้ผู้ช่วย cancel ไปแล้วจุ๋ยกำลัง cancel อยู่ก็คงไม่ได้ยินหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องอ่ะกำลังจะมีน้องก็ จุ๋ยเขาก็เครียดเรื่องเรื่องคนชอบไปถามก็เยอะพอสมควรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
พี่มดดำรู้อยู่แล้วไหมคะว่าเขากำลังจะมีน้อง
รู้ฮะก็รู้กันตลอดก็คุยกันบ้างอยู่แล้ว
คือตอนนี้ท้องแล้วอะค่ะ
ยังบ้าเขาเตรียมตัวไม่ใช่เหรอ
ตัวเต็มตัว
อืม
เขาเตรียมตัวจะมีน้อง
อืมก็คือมีการขอโทษขอโพยทั้งพุทธและก็จุ๋ยเรียบร้อย
ผมขอโทษแล้วแบบว่ารู้สึกแบบพูดพี่ขอโทษนะเว้ยคือ อย่างที่บอกไปเลยว่า เรา เราไม่รู้จริงๆหรือแบบว่าไอ้ที่ถามนี่แบบว่าจะไปทำให้สองคนก็เหมือนกับน้องเหมือนกับครอบครัวเนาะ
อืม
จะเป็นถึงขนาดนั้นเราจะโดนขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ค่ะ มดดำ พี่วูดดี้พูดถึงเรื่อง drama ของที่ผ่านมาของเราต่างๆค่ะว่ามันเป็นบทเรียนให้กับเรา
คุยแล้วรู้สึกว่าตัวเองได้ปลดล็อกไหมคะพี่
มันมันเป็นยังไงบ้าง
ปลดล็อก
ปลดล็อกแบบ
มันได้พักผ่อนได้
ปลดล็อกตัวเองไหม
ได้พูดความรู้สึกได้ระบาย
ระบายได้
รายการวูดดี้เหรอ
จ้ะ
มันก็เหมือนเพื่อนคุยกันอ่ะโดยปกติเราก็คุยกันตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไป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 ออกรายการวูดดี้ก็
เออ
มันก็ ก็ดีนะเหมือนแบบว่า
เออ
ปลดล็อกไม่กล้าไปออกอยู่รายการเดียวคือวันกรรชัย
เพราะอะไรคะพี่หนุ่มกลัวกลัวขยี้
เออ
ไม่ใช่หรอกมันรู้จักกันสนิทกันเยอะเกินไง
กลัวหลุดเหรอคะแม่
ฮะ กลัวหนุ่มแหวงกัด
กลัวแฉเพิ่มหรือว่า
เออคือแบบว่าเดี๋ยวตอบนิดนึงวูดดี้มันจะเป็นเพื่อนที่แบบว่าไม่หรอกของพี่หนุ่มก็เดี๋ยวก็ค่อยๆไปแต่วันนั้นไปหาวูดดี้เนี่ย
จ้ะ
มันเหมือนเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนาน
อ่า
อย่างพี่หนุ่มเราเจอกันทุกวันทั้งวันอย่างเงี้ย
อย่าง
แล้ว
วันนั้นได้คุย
เหมือนเราได้
ทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้ไหมคะว่าเราผ่านอะไรมาเราได้บทเรียนอะไร
ก็ได้บทเรียนก็ก็แลกเปลี่ยนกันว่าโอ้โหเราชีวิตเรามัน มันต้องทบทวนอะไรกันเยอะเหมือนกันว่าพศนี้มันอาจจะมาใช้อะไรความสำเร็จเดิมๆไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ความอัดอั้นอันนั้นมันมันมันนานสะสมมานานแค่ไหนแล้วพี่มด
โอ้เยอะ ก็แบบว่ามันก็โดนหลายครั้งแล้วว่าเนาะ
ค่ะ
มันก็โดนหลายครั้งก็ก็ดีฮะทุกครั้งที่โดนมันก็เป็นบทเรียนที่ตัวเอง
เหมือนเราเล่าด้วยว่าเราเสพติดการอ่านคอมเมนต์
มัน
อ่านมันนั่งอ่านตลอดเลยอ่ะสังเกตว่าเมื่อทำรายการก็จะเห็นจะนั่งอ่านคอมเมนต์ในระหว่างทำรายการไปด้วยทุกรายการด้วยนะเดี๋ยวนี้
เออ ไม่ไม่กลัวว่ามันมันจะบั่นทอนมากขึ้นเหรอพี่มด
ใน
ถ้ามันก็มีแต่คนโกหกป่ะ ใช่ไหมล่ะ
เออ
ดีแล้วเก่งแล้วก็ทุกคนจะได้เสร็จงานกันไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติเราอ่านในพวกนี้มันคือความจริงอะ
เออ
ในในวันที่เห็นชื่อตัวเองขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ค่ะพี่มดเรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบเราขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์แล้วมีคนพูดถึงเราในประเด็นแง่ต่าง
อีกแล้วอย่างเงี้ย
มันก็แค่รู้สึกว่าก็อย่างที่มันพูดอย่างวูดดี้ไปหมดแล้วว่า มันได้กลับมาทบทวนนะแรกๆเรากูทำอะไรผิดอะไรผิดวะอะไรเงี้ย แต่แบบว่าด้วยด้วยคอมเมนต์เหล่านั้นนะมันจะตอบเขาทำมาเลยนะว่า เออสิ่งที่คุณทำผิดคืออะไร ก็แค่ปรับตัวเองให้ทันว่าเราเรากำลังทำกับ อยู่กับโลกเห็นไหมเมื่อก่อนเรามีกล้องตัวใหญ่ๆกันเต็มไปหมดเลยเห็นไหมทุกวันนี้คุณแค่โทรศัพท์ตัวเดียวก็สัมภาษณ์มดดำได้แล้วอะ
ๆหลัง
สัมภาษณ์ดาราใหม่ๆได้แล้วอะ
หลังจากนี้บทบาทการทำงานของพี่มดดำทุกคอนเซ็ปต์เราก็เป็นแบบที่ทำมาอยู่แล้วหลังจากนี้เราจะ soft ลงหรือเราจะยังไงระวังมากขึ้นยังแค่ไหนคะพี่
คงจะระวังมากขึ้นนะฮะก็คงไม่มีวันที่แบบว่าโดนทัวร์ลงหนักๆนี่คือแบบ
อืม
มันก็เศร้าเนาะมันก็โอ้เหรอวะนั่งอ่านแบบว่า ขนาดนี้เลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันก็แค่แบบทุกคนต้องระวังตัวเองแค่นั้นเองฮะ
เพราะว่ามันเป็นบทเรียนให้กับเราเลย
เป็นบทเรียนให้ตัวเอง
พี่มดจ๋าพี่มดขึ้นชื่อว่าเป็นสายมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีการแบบเวลาทุกข์ใจไปไปมูที่ไหนเป็นพิเศษไหมคะพี่
ไม่รู้ว่ามันก็ไปไหว้เหมือนเดิมๆนั่นแหละมั้งอะไรเงี้ย
ตอนนี้ตอนนี้มีมีหลักที่จะไปแบบมูเป็นเป็นที่ไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ฮะ
เพราะว่าคนก็แบบจะตามพี่มดว่าไปมูที่ไหนไป
เราก็ไม่รู้ว่าก็คือปกติแล้ว มันก็เหมือนกับเราเปิดรายการขึ้นมารายการหนึ่งเพื่อแบบว่าบังคับตัวเองอ่ะ ให้รู้ให้ไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ดีนะฮะจริงๆแล้วอย่างที่มาทำผ่านมา มันก็ว่าดีอ่ะมันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่เปลี่ยนไอ้เรื่องมูปีนี้เป็นปีของการมูเนาะ แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบว่า
คิดว่า
เออมันก็เปลี่ยนขึ้นมาในชีวิตเราจริงๆเนาะ
คิดว่ามีทุกวันนี้ได้
เมื่อกี้ตอบกับวูดดี้ไปแล้วว่ามูน่ะหกสิบเลยนะ
เพราะเพราะการเรียน อ๋อ
ความสามารถห้า
เหรอ
สามสิบเออ
ทำไมน้อยที่เหลือที่เหลือให้หมดนะคะ
ไม่น้อยจัง
เพราะคนที่เก่งกว่าเรามีเยอะกว่านี้
มีที่ไหนเด็ดๆไหมคะพี่ช่วงนี้
ฮะ
มีที่ไหนเด็ดๆไหมคะ
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวพูดมันก็เด็ดที่อะค่ะ
อ่าขอ